โอ้เพิ่นยังทันได้มาแกะ ให้เพิ่นไปผู้เดียว
โดยไปผู้เดียว
โดยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดจุผู้ทุกคนเนาะเป็นในพังลาวหรือพังไทยหรือต่างประเทศสาวไลก็ขอกราบสบายดีเนาะโดยก่อนอื่นสาวไล ฝากกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามสาวไลเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ โดยสาวไลก็ ขอมกขอบใจแทบชมคลิปสาวไลแต่ต้นจนจบแล้วบ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยมาพบพ่อกับสาวไลมื้อนี้กับพี่แดกพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยู่บ้านน้องเตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวไลก็สิมาดินมาหัวน้องเตเนาะทางสาวไลก็บ่ได้มาแต่โดนๆได้ละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ซ่านหรือบ่เนาะเพราะว่าสาวไลก็บ่ได้มาแต่โดนแล้วเนาะก็มามื้อนี้ก็สิมาเบิ่งทางเฮือนทางซานเพิ่นแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาตามคำแนะนำ เอฟ ซี บอกมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวไลก็สิไปหาน้องเตก่อนเนาะว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือบ่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปไปหาไปชมพร้อมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเด้อโอเคนะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้สาวไลก็มาฮอดเรือนน้องเตที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มามื้อนี้ทางเฮือนเพิ่นก็ป้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มุงหลังเฮ็ดเรียบร้อยเนาะ นี่ก็มากันหลายคนพ่อแม่พี่น้องเนาะสามสี่คน มาสี่สาวพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้ากำลังแต่งตัวเสริมสวย อ้าวสบายดีเด้อเบิดทุกคนเนาะ โดย
ลมน้ำเนาะ
โดยเนาะก็อยากร่มแน่วันนี้เนาะก็บ่ได้ยินเสียงขอโทษขออภัยทาง เอฟ ซี เนาะ โดย ก็มื้อนี้ก็พักกัน โดยมามื้อนี้ก็มันเพิ่นก็งาม โดยก็ สาวไล่สิเข้าไปหาน้องเตก่อนเพื่อนพี่น้องเนาะ ไปหาน้องเตก่อนเด้อ เนาะก็เฮือนเพิ่นก็แล้วเรียบร้อยเลยเนาะโอ้งามดีมันเพิ่นก็กำลัง สวยงามเพื่อนพี่น้องเลย โอ้ยลมแท้นี่ มาบ้านน้องเตบ่ได้ลมเถื่อนเป็นอย่างนี้เนาะนี่เนาะ โอ้สบายดีน้องเต
นั่งดี
ว้าอ่านเลยสบายดีว้า ตะ เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่เนาะ เอ้ยก็บ่ได้มาดินแต่โลนแล้วเนาะ
นั่งนั่งนั่ง
ยังคือเอาน้องมาอยู่นำบัดนี้
โดยเอามาอยู่นำแม่พ่อก็ไปเฮ็ดเวียก
โอ้เพิ่นเพชรเวียกหยัง
เพิ่นไปกองอ้อย
อ๋อเอาล่ะขนมนี่
ถูเอา
ทุจ้าก่อนลูกทุจ้าก่อนโดย โอ้มาอยู่บ้านกุคนมาน้องเต
แม่น
ใช้น้องไล่ไปใช่ค่ะ
เพิ่นเมื่อย
คนเมื่อย <laughs> โดยเนาะโอ้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่เดี๋ยวนี้
บ่เป็นไข้สามมื้อนี่แหละ
เป็นไง เป็นไข้
สบายดี
โดยสำบายดีเนาะทั้งนอกเพิ่นก็มาอยู่กันเบิดทุกคน อ๋อมันอยากเดือมเลย
ก็เลยเช้ามากก็พากันนอน
นอนอยู่เป็นไข้
ไข้ เจ็บคอนี่
โอ้บ่สำบายเนาะ
สบายดี กินข้าวก็จนบ่ได้
โดยโอ้ ต้องมาอยู่กันเบิดทุกคนน่ะนี่
เช็ดเลยนะนะ
มายังก็อาบน้ำมาบ่นี่ฮะ
ยังนะผมก็ได้ซะมากก็ยังไม่ได้หวีมัน
<laughs> โดย กินข้าวกินน้ำได้น้องแต่
กินแล้ว
โดยเนาะ ก็
ไปกินอย่างนี้
เอื้อยกับมาดินตะโลนเนาะเป็นไรเฮือนซ่าน
มา
ก็ยังบ่ลายไปเลยเนาะกะหากระมุงลังก็เอวเมียนบ่
โดย
โดย ก็บ่ได้มาดินน้ำน้องแต่หล่นน่ะเป็นยังไงอยู่ดีมีแห้งอยู่ติเนาะ
โดยดีมาก
ก็ เจ็บไข้ได้หนึ่งเนาะก็บ่สำบายได้หนึ่งเนาะน้องเตเนาะ
โดยเจ็บคออีน่ะ
โดย
เป็นวินแล้วก็ นอนนอนซะเมื่อยแล้วก็ตอนดึกมาแล้วก็เจ็บคอ
บ่บ่แม่นเจ้าอยู่น้องนะบ่
ยัง
เห็นว่า
เป็นประจำเดือนอยู่
โดยเนาะก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะเพราะว่าน้องส่วนหลายน้องสิเป็นวินส่วนหลายถ้าคนเป็นวินอยากอยู่น้องนะคนเป็นน้องเนาะ โดยฉันได้ว่า
โดยมานี่ ว่าไว้โดยนะ
เอาน้องเด้อเด้อเอาน้องนั่งอยู่เด้อ
โดย
โดยปะ
มายืนยืน
ไปละ ทักสวนมันเจ้าก็ยังบ่พอคอดบ่น้องเต
ยัง
เออเนาะ
ให้ล่ำเพิ่นใหญ่พุ่นแหละล่ำเพิ่นแก่พี่ไป
โอ้โดยโดยเนาะ
อยู่นี่เด้ออย่าไปนำเด้อ
<laughs> นี่เนาะทั้งน้องเพิ่นอยากไปน้ำบ่เอาไปน้ำก็ได้ผู้น้อยน่ะเนาะ
อืม
โดยปะ ทั้งพ่อเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
ไม่ได้ไปเฮ็ดเวียกใส่ตีมื้อนี้เบิดเวียกเฮ็ดได้บ่
ไปยังหลายอยู่เพราะว่าไอ้ไล่เราก็เมื่อวานกะเฮ็ดเวียกน้ำสร้าง
โอ้ สร้างเพิ่นหาก็เฮ็ดแล้วบ่นี่น่ะ
แม่นเพิ่นเฮ็ดเมื่อวานนี้
โอ้เฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่เนาะ
โดย
ก็คือเฮือนน้องก็หากระมุงหลังแล้วเมื่อวานนี่
สบายดีสบายดี สบายดี
<laughs> เลยเนาะอ้าพี่มีหมู่ดินหลายคนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ทางเฮือนน้องเต เอาขี้ดินเข้าเฮิงมาได้สน้องหล่ะนี่
เอาเข่าแต่หึงแล้วเอาเข่าแต่เพิ่นยังบ่ได้ก่อโต๊ะข้างกลางเลยจ้ะ
โอ้ให้เทแล้วคือบอกแกะออกจากอันกาบเปลือกมันนี่
เพิ่นเทเมื่อวานนี้เด้ให้มันแข็ง
เทเมื่อวานนี่ยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะ
เลย
อ๋อเพิ่นยังทันได้มาแกะ เลยเนาะ โอ้ไม่ไหวไม่ทั้งเทิงกันยังบ่ทันเอาลงมาอยู่
ยัง
โอ้ยังกาดมันอยู่เนาะ
โดย
โดย
แล้วเมื่อวานนี้อันนี้นะมุงมุงโต
อ๋อ
โตก็ออกมานี่
ยัง ตอกตอกยึดดึงมันอยู่เนาะ
โดย
กะ เงินน้องกับนี่ก็เอาขี้ดินทรายเอาขี้ดินทรายบ่ใส่นี่มันยังไงนี่
ขี้ดินทรายในทางนี่แหละ
โอ้ เออชวนมาเบิดก็ดีคือกันเนาะช่างบ่มีขี้ดินทรายเนาะ
เพราะว่ารถใหญ่เพิ่นเที่ยวเด้รถแก่อ้อยเพิ่นเที่ยวมันก็ดินทรายก็เลยผุขึ้นอีก
อ๋อโดยโดย ฟุขึ้นเรื่อยๆบ่
แม่น
นี่ทั้งขี้ดินทั้งนี่นี่ ทั้งหน้านี่ทั้งหน้าบ้านน้องนี่
ส่วนออกเบิดได้แถวนี้นะแล้วก็
ช่วงเบิดเลย
แม่นรถเพิ่นเที่ยวแล้วก็ผุอีกหั้นนะ
โอ้แบบรถแกอ้อยลายเนาะทางนี้เนาะ
โดย
โอ้ก็เลยบ่ได้อันมันโดดบ่เบิดเทื่อแม่นบ่
โดย
<laughs> นี่ก็ใส่มันเต็มแล้วก็ จ้างบ่คือเจ้าเขาเองน้องแต่
นี่ก็ไปเอารถไถเพื่อนแม่นะ รถไถอันนั้นก็บ่แม่นดอกรถไถยากอะ
อ๋อ รถไถเพิ่น
แม่นรถไถเพิ่นยืมมา
ยืมเช่ามาเนาะ
โดยก็เลยน้องก็เลยยืมต่อเพิ่นอีก
โอ้ย อ๋อบ่ มาก็เฮ็ดแล้ว ยังสิก่อขึ้นอีกอยู่บ่น้อง
จักเดบ่รู้
ยังบ่ฮู้มือบ่
โดย
เพราะว่าสร้างคนยังบ่ว่างบ่หรือว่าใด
เพราะว่าเพิ่นเว้ากับเบาเตียงนี่ก็เฮ็ดส่ำนี้ก่อนหั้นนะ
ๆอ๋อยังบ่มีงบ
ว่าไงก็เฮ็ดไปทีละขั้นทีละขั้นแนวนี้นะ
อ๋อเฮ็ดไปทีละขั้นตอนเนาะ
เพิ่นเฮ็ดแนวนี้ แม่น
เพราะว่าแต่ละขั้นตอนมันก็บ่แม่นง่ายและยากเติบไว้นี่ สร้างก็สามคนคือเก่านั่นแหละ
สามเพิ่งไอ้ไล่หั้นแหละ
อ๋อไอ้ไล่ก็เป็นคนช่วยเพิ่นเนาะ
แม่นมื้อนั้นก็ น้องยื่นหลังกะสีให้เพิ่นหลังกะสียาวเลย
โอ
ยื่นกับไอ้ไล่สองคนนักกันนะ
้ โดยมันก็
มื้อนั้นแหละเป็นไข้มื้อยื่นหลังกะสีหั้นแหละ
ตากแดดแน่บ่
แม่นตื่นเช้ามาแบบเจ็บคอเป็นไข้เลย
อ๋อโดยเนาะ ก็มันก็ยังบ่ทันคอดเพื่อนก็ยังบ่ทันได้แล้วหากเป็นไข่ก่อน กะลองคอดเบิ่งแล้วบ่มันจะเป็นหัวน้ำอยู่บ่
เป็นแล้ว
โอ้โดยเนาะ มันอยากมืดถึงไหนเนาะโอเค
สาวไล่มาบ่ได้ล่มบัดนั้น
โดยเนาะมันก็คือว่าลมแห้งแล้วมันเป็นอย่างเนาะเนาะ มาทีใดลมกูเทื่อเนาะน้องเต
บ่ บ่แม่นสิหนาวอีกแล้วบ่
เนาะย่านอยู่ข่อยว่า
ร้อนสองสามมื้อนึงได้ร้อนนะ
โดยแม่นเนาะ
อากาศมันเปลี่ยนเลยก็เลยเป็นไข้ซะ จักหน่อยหนาวจักหน่อยร้อน
<laughs> กินยาได้บ่
กินอยู่หักยังเจ็บคอกลืนน้ำก็บ่ได้
อ๋อยังเจ็บคออยู่เนาะกะเดี๋ยวมันก็หายเองมันน้องแต่
เว้าง่ายก็กลืนน้ำลายตัวเองก็ยังบ่ได้
เพราะว่า อ๋อแบบ
เจ็บเลย
โดยเนาะ อากาศมันเปลี่ยนเนาะมันดดเจ็บคอเป็นไข้เป็นหนาว
มาก็นอนดึกนำผู้นี้แน่หั้นนะ
โอ้เอามานอนน้ำบอกผู้น้อยนี่กะ
แม่นมาอยู่พี่ได้สามอาทิตย์ปลายแล้ว
โอ้มาอยู่พี่สามทิศปลายแล้วสิเข้าเดือนแล้วเนาะ
โดย
โอ้โดยเพิ่นก็ให้บ่หรือว่าอะไร
บ่ได้เพิ่นก็บ่ให้
หากแต่ว่านอนเลิก
นอนดึกบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้นอนเว้นเพิ่นก็นอนแต่เว้นหั้นนะ
อ๋อ
ตอนดึกมาแล้วเพิ่นมักลุกมาลิ้นผู้เดียวเพิ่นนะ
<laughs> อ๋อมามานอนกันอยู่เพื่อนน้อยนี่
แม่น้องตุ๊กกับน้องกิ๊กก็นอนห้อง ในหั้นแหละน้องก็นอนวางตุ๊กติ๊กนั่งหั้นแหละ
อ๋อนอนอยู่ข้างนอก
แม่น
อ๋อโดยเนาะ นอนมาเบิดกันได้เนาะมากันหลายคนเลยเนาะ
โดย
โดยโอ้ดีใจว่าน้องแต่เฮือนแล้วสำนี้เลยกะ
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
ถึงสิยังบ่ทันได้แล้วคักแต่แล้วอีกขั้นตอนหนึงก็ถือว่าดีใจได้เนาะ
โดย
โดย ก็บางแน่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเพิ่นก็คักจังพ่อพี่น้องเนาะก็ ลังกะซีสีหยังก็สีฟ้าบ่
สีฟ้า
โดยเนาะ ก็เฮือนสองห้องบ่สองห้องสามทั้งเชียเนาะ
โดย
โดย ถ่ายบรรยากาศเพื่อนน้องเตกใจกันเด้อพ่อพี่น้องเลย ป๊าดเด้อน่ะ แล้วแล้วเนาะมาแสดงความดีใจน้ำน้องเตเนาะทั้งเฮือนเพิ่นกัน แล้วอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วเพิ่นว่าเนาะ บ่ได้ไปดินน้ำยาบ่
ไปมื้อเช้านี้ก็ลงว่ะจักหน่อยว่าสิลงว่ะ
อ๋อ ลงไปดินอยู่พุ่นเนาะ
แม่ให้น้องตุ๊กกับน้องติ๊กอยู่พี่
โอ้ยเพิ่นอยู่พี่สองคน
แม่
โอ้ยเผาสวนมันเนาะยัดงัวกินเนาะ
โดย
ยังมีงัวมาอยู่บ่
ก็มีหั้นแหละ
อืม โดยเนาะ กระทั่งเพิ่นกับเผาเมียนถ่าเนาะเพราะว่ามันก็งามเลยเนาะน้องละ
โดย
ย่าแล้วบ่ไปเฮ็ดเบียกเรื่องอ้อย
ก็ไปอยู่มื้ออื่นไอ้ไล่เราไปกองอ้อย
กองอ้อยทั้งไร
น้องก็อยู่เรือนอยู่ดงพู้น
ไปไกลดีนะ
โดย
โอ้ กะแถวใกล้นี่มันหมดเลยเด้เนาะ
น้องก็สิได้ไปเฮือน โดยเบิดแล้ว
โดยแถวใกล้นี่ก็อ้อยเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องไอ้พุ่นน่ะป้าจ้ะมานี่จนเป็นเบิดแล้วเรียบร้อย สวนอ้อยทางนี้เนาะ เขาว่าไปก็คือว่าไปไกลวันนี้เนาะ
โดย
โดย
แม่ว่าแถวพู้นเพิ่นก็เอารถตัดเอา
เอารถตัดแล้วเฮาไปกองวันนี้เห็นว่าอะไร
บ่เพิ่นก็ตัดใช้รถคือเพิ่นแก่ไปกี้นี่แหละ เป็นท่อนเป็นท่อนนั่นแหละ
อ๋อ เป็นท่อนไปเนาะ
โดย
เจ้าก็ไปบ่บ่ได้ไปบ่
บ่เพิ่นเพิ่นเอารถตัดเอาหั้นนะมีรถตัดต่างหากอีก
เอาน้อง โอ้ แล้วนี้ก็บ่ได้ไปเหมือนกันบัดนี้
บ่เอาน้องแล้วบัดนี้
โอ้ เอาน้องมีน้องเลยเนาะ
โดย
เลย แต่วันนี้เบาไล่คนไปผู้เดียว
โดยเพิ่นไปผู้เดียว
เลยเนาะ กินน้องละเอาเจ้าเฮียนะเอาแม่แม่ <laughs> เจ้าให้น้องแน่
เบิ่งเบิ่งถือให้ก่อน
เลยเนาะ ให้เอ้ยถือก็ลูกละเออ เออให้ปล่อยน้องยงยืนให้ก็ได้ เออ
โอ้ใส่ แกะแนวนี้
มื้อนี้อยากล้มกับว่าวก็บ่อยากได้ยินแน่นอนน้องเตเนาะ
โดยลมแห้งดี
เลยเนาะ เดี๋ยวให้น้องเตคุยกับน้องเนาะก็เอ้ยขอตัวปิดคลิปแล้วมันเนาะน้องเตเนาะ โดยให้น้องเตอยู่ดีมีแห้งสู้ๆแล้วล่ะเด้อ โดยก็เป็นไข่เป็นนาวไข่หายได้อน้องล่ะ โดยสบายดีเด้อน้องล่ะ โดยสบายดีเนาะ กะสาวไลก็มาดีน้ำน้องเตเนาะกะบ่ได้มาแต่หล่นเนาะพอมานี่กะทั้งน้องเตกะดีมุกดีใจเพิ่นเนาะเฮือนเพิ่นได้สำนี้แล้วกะเนาะ ถึงที่ยังบ่ทันได้ ชิดสิ้นกะแต่ว่า ถือว่างามได้สำนี้เนาะกะบ่น้อยบ่ใหญ่พอดีสองคนสามคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะรวมทั้งน้องกับ ห้าคนเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เอาน้องเพิ่นมาอยู่น้ำเนาะกะทั้งพ่อเพิ่นก็ยากเวียกยากงานเนาะ น้องแต่ก็สิได้รับเลี้ยงน้อง คือเฮือนซ่านแล้วก็คือจะเอาน้องเอาหยังมาอยู่น้ำแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะทางลาวก็บ่มีผู้เบิ่งเนาะ ก็ ดีมุกดีใจทั้งน้องเตเนาะ ทางเพิ่นก็บ่ค่อยสำบายมื้อนี้ก็เนาะก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นว่าเนาะ ทางสาวไลก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกับสาวไลเด้อเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสาวไลเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะ โดย สาวไลขอมุกขอบใจเด้อแถบชมคลิปสาวไลแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยสาวไลก็สิกล่าวคำว่าสำบายดี